สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งทุเรียนหอมๆนะคะ มาให้เรากิน นั่นก็คือจากสวนธิตาพรนะคะ จังหวัดชุมพร ใครที่สนใจสั่งทุเรียนนะคะ ภายใน 3 วันก็ถึงค่ะ ถ้าใครอยากสั่งนะคะ ดูได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีผ่าทุเรียนกันเลยค่ะ ผ่ายังไง เจ็บมือมากเลย สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมาขอบคุณทุเรียน
ใครก่อน
ขอบคุณผู้ใหญ่
ก่อนนะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ข้างใน สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวทุเรียนมันหอมแล้วก็น่ากินมาก แล้วผมจะมาลองชิมดูนะครับ อร่อยมาก อร่อยมาก เมื่อกี้ใช่ไหม ผมเนี่ยเอามันมาต่อกัน พอต่อกันเสร็จมันก็ดูเรียบร้อยเหมือนกล้วยอ่ะ
มันจะกลายเป็นหุ่นยนต์เหรอ
เหมือนกล้วยเลยอ่ะเหมือนกล้วยเลยอ่ะ